ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผม ท็อปกันอีกเช่นเคย ซึ่งหลังจากพาที่เราก็เล่นตรงนี้ไป เอาเป็นว่ามันเริ่มเล่นได้ อืมถ้าเป็นเจสันคนคุกกันดีกว่า เจสันได้ถูกจับตัวไป เพราะเขาเสพ เสพ ใบกัญชามากเกินไป มีใครมานักโทษประหาร เจ็บหายแล้วตูเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ็บหายเลยตบหน้าตัวเองดีกว่า เยสันลูกจะต้องมารางวัลตำรวจด้วย ได้ครับคุณแม่ ตำรวจมีเป้าอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะอ้อทำไมกูคิดลึกวะ
Freeze, scumbag!
มันก็พูดอัดหน้าเราว่าฝัดโลด้าเองไม่ใช่เหรอ ล้อเล่นมันไม่ได้พูดฝัดโลโลด้า อืม ง่ายๆอ่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรมากเลยเนี่ยนะไม่ต้องกลัวอะไร แทงเข้าไปที่เป้าอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเจสันเป็นอะไรกับเป้าเนี่ย เออข้ามไป ใช้วิธีหลบด้วยความเร็วเหนือแสง ไม่ตรงนี้ไม่ ไม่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  เราจะต้องทำยังไงดีโอเค เดี๋ยว ไม่จำเป็นจะต้องฆ่าตำรวจด้วยเหรอ เจสันนี่เป็นคนดีจริงๆอ่ะไม่ฆ่าตำรวจด้วย ฆ่าแต่นักโทษอ่ะเจสันโคตรเป็นคนดีเลยไม่ฆ่าตำรวจ โอเค ดี เย่ได้เลือดเพิ่ม หลังห้าไป มาดูกันว่าจะเปิดกล่องได้กี่รอบได้คอนโอเค โอ้การน้ำชา ดูน่าสนใจดีนี่หว่า <laughs> ซึ่งมันไม่มีคนบ้าเอากาน้ำโอ้หลุมนี่พวกนักโทษจะแหกคุกงั้นเหรอเนี่ย ไม่ไม่ไม่ เออฆ่าไป เราไม่ลองตบหลุมหรอกเนี่ยก็ชนะแล้วเราไม่ลองตบหลุมหรอก เจสันแค่สงสัยอ่ะ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อืม เจสันคราวนี้คงไม่สงสัยใช่ไหมใช่เราไม่สงสัยแล้วว่าตัวหลุมมันเป็นยังไง พูดไปเลยพูดไป เลย อะไรเนี่ย จะต้องฆ่าอย่างรวดเร็วที่สุดเลยเหรอ โอเค จากการคำนวณด้วยสมองอัจฉริยะแล้วอัจฉริยะ การฆ่าแบบนี้คือแบบการฆ่าที่ดีที่สุด จับโยนไปไม่ใช้การน้ำชาด้วยดี จะถือไว้เพื่ออะไร เพื่ออะไร รู้สึกว่าเหมือนตำรวจปกป้องคนคุกมากกว่าเลย เดี๋ยว มันทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไงด้วยต้องการมุมมองแบบนี้ โอเคค่อยดีขึ้นมาหน่อย ไม่แฮะ เริ่มยากขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่สุด ยังไงเราก็ฉลาดอยู่แล้วอะเรานี่ฉลาดที่สุดในจักรวาลเหมือนกับลิแอนนอตตี้เหมือนกับลิอะ เอาการรับซาฟาดแบะเหมือนในการ์ตูนเลยเจสันนี่แรงเยอะจริงๆ เลเวลหกแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยว นี่เขาลงทุนสร้างเสาแบบนี้ในห้องขังด้วยเหรอ อย่ากับคุแม่มงบเหลือ งบแม่มเหลือหรือไงฟะ ดูจากสภาพน่าจะงบเหลือจริงๆแหละ แกจะต้องตายฟาดหัวแบะไปซะ อืมเลือดอาบ ฆ่าตำรวจไป อืมหัว ปุบเปิดเดิม ไม่เป็นไร หรือดีดี โอเคครับแม่ อืมมาดูกันว่าจะได้อะไรกัน ได้อะไรฟะ ไม้เท้ากายสิทธิ์โอ้ ดาบสมุไรอย่างเท่เลย ด่านอะไร อ๋อ จะให้ไฟข้อเหรอ หนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง เออ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องเรียบร้อยคือตัวเราเองเจสัน เรียบร้อยมีสาม อืม โอเค จะต้องใช้ ประสิทธิภาพสมองสักหน่อย เพิ่งมาฟันคอ แทงเข้าไปที่คอ เลือด อ่ะ เสียงเลือดไหลนี่ว่าดีจริงๆ เล่นเกมนี้ยิ่งจะเป็นโรคจิตอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่ อันนี้แหละยาก จำเป็นจะต้องแบบอันนั้นไปก่อน อ๋อ ง่ายๆนะ กำลังคิดอยู่เลย อืมฆ่าไป สำแหละอืมเลือดเลือดแสงเลือดไหลมันดีจริงๆ E F N R เออถ้าฆ่าไป เดี๋ยว มันง่ายเกินไปหรือเปล่า อ๋อ มันจะกลัวนี่เอง ตายห่าไปซะฟันไข่ไป ไม่ฮะ เหมือนเราจะต้องฆ่าไอ้หมอนี้ก่อน อืม รู้แล้ว ไม่มันก็ไม่ได้อยู่ดี แป๊บนึงนะขอเช็ดก่อน อืม แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ ฆ่าตัวนี้ไปก่อน อืม เดี๋ยวมันเปลี่ยนสุ่มเหรอ อืม ช่างมันเถอะ อันนี้ก็ไม่ได้อีก หรือว่าแบบนี้ อืม ได้แล้ว โอเคฆ่าไปได้เวลาตายแล้ว ขอแก อืม เข้าไปที่กำมาเข้าไป อืม อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนห้องดับจิตหรือห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ถ้าเข้าไป มันก็ง่ายๆเนี่ยว่ะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่เลยแย่อะไรเลยนี่นะ โอเคดีง่ายๆ อืม โอเคครับแม่ ด่านมันง่ายเหมือนพาที่แล้วเลยอ่ะ โอเค แกะกล่องเร็วๆหน่อย น่าสนใจแต่ก็ไม่ดี โอ้อันนี้แหละน่าสนใจยิ่งขึ้น อู้ค่อยยากขึ้นมาหน่อยแฮะ ไม่ได้แน่นอน โอเคได้แหละก็ไม่เห็นจะยากอะไรต่อให้เป็นด่านที่แบบ อันนั้นก็ตามแบบเดินได้น้อยจำกัดอ่ะ แล้วในด่านนี้ก็สอนให้เราประหยัดด้วยนะ นี่คือ แป๊บเดียวใกล้จะจบแล้วเนี่ย แล้วยิ่งด่านนี้ยิ่งแบบ เดี๋ยว โอเคก็ง่ายๆไม่ใช่เหรอ ก็ไม่ให้ซับซ้อนอะไรมาก ก็แค่ใช้ ไอ คิว ไป ยี่สิบ ไอ คิว เท่านั้น ประมาณนั้นแหละ โอ้ไส้กรอกหั่นวูดี แป๊บเดียวง่ายๆก็ใกล้ก็แค่นี้ก็ใกล้จะผ่านแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเข่าวงกตชัดๆเลย นี่กำนี่นี่แม่ม ยบ งบไม่เยอะหรือไงเนี่ยตำรวจเกมนี้เนี่ยงบงบแม่มโคตรเยอะเลยนะ
Freeze, scumbag!
โอเค ไม่ได้แฮะ โอ้ แค่นี้ง่าย ง่ายง่ายเอง เอออย่าทำร้ายฉันเลยนะ ถึงแม้ฉันจะอยากประหารนาย ถึงแม้นายจะทำผิดแต่นาย ต่อให้นายหัวเราะแต่นาย นายหล่อมากสำหรับฉัน ดังนั้นใช้ชีวิตฉันด้วย ใจโปรดเถอะ ไม่ต้องแย่สบายเลยทำไมกูไม่ต้องปกติแบบ อ่าใช่ด้วยฉันจะตายเหรอเนี่ยไอ้ คอมพีเสร็จเรียบร้อย เราไปด่านหิมะว่า น่าสนุกแฮะ โอเค เอาเป็นว่าขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ด่านหิมะปลดล็อกตัวอะไร เจสันทีบะ โอ้ อิจิสาคาสิเจสัน เจสันคนคุ แล้วก็เจสันหิมะด้วยรอดออกมาได้ แต่ก็ยังเหลือเจสันอีกหลายตัวเลย แต่อันนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร มันคือ ดี แอล ซี หรือไง ถ้า ดี แอล ซี มัน ดี แอล ซี มันเยอะกว่าด่านอันนั้นอีก ถ้ามันเป็น ดี แอล ซี จริงนะ เอาเป็นว่า บ๊ายบาย